เมื่อเราทำวัตนาเรียบร้อยแล้วต่อจากนี้ไปก็ ต้องนั่ง บาลีว่านิสีทติปัลลังกังอาพุทธิตวา ให้นั่งคู่บัลลังก์ขัดสมาธิเท้าขวาทับเท้าซ้ายมือขวาทับมือซ้ายทุกคนเลยกัน แล้วตั้งตัวตรงทีเดียวเอานั่ง เท้าขวาทับเท้าซ้ายมือขวาทับมือซ้ายนะ เราไปฟังอธิบายต่อไป ฉันจะวัดให้เป็นตำราไว้ลักษณะตรงนะ ลักษณะกายกายตรงนะเป็นดังนี้ กลางลูกกระบ้า ขาขวาวัดลายนิ้วชี้กลางลูกกระบ้าแล้วก็เหนือตาตุ่มนิ้วก้อยนิ้วกลางนิ้วนาง นิ้วก้อยนิ้วนางนิ้วกลาง ตั้งขอเหนือบนขานี่ อย่างนี้ นี่เรียกว่าไม่ต้องวัดนะไม่ต้องวัด จำไว้มันวัดอย่างนี้นะ อย่างนี้เรียกว่ากายตรง อย่างนี้หงายหน้าไป อย่างนี้งุ้มหน้าไปไม่ตรงถ้าอย่างนี้กายตรงเรียกว่าอุชุงกายังปณิชายตั้งกายตรงตรงอย่างนี้นะมีสัญญามั่นคงอย่างนั้น บริจาคกายตรงแล้วก็ ให้ตรงทุกคนนะ นี่แหละเราจะสร้างบุญกุศลใหญ่สำคัญ ที่นั่งภาวนาเนี่ยทำใจให้หยุดให้หยุดสักกับพริบตาเดียวเท่านั้นจะไปสร้างโบสถ์วิหารการเรียนสู้ไม่ได้ครับ เขาจึงได้ว่าสร้างวัดสร้างไว้ตดฝูงเดียวก็เท่านั้นก็พิจารณาความแปรผันเป็นจะขันร่างกายว่าไม่เที่ยงยักเยี้ยงแปรผันเป็นของปฏิกูลเท่านี้ก็บุญมากกว่า แต่รู้จักหลักอย่างนั้นเลย แสวงหาเหตุบุญในพุทธศาสนานะ ให้มั่นใช่นะไอ้ใจหยุดแค่เป็นตัวสำคัญหยุดนี่มันจะไปสู่มรรคผลนิพพานนี่ เรื่องพวกใครทานพวกภาษาศีลนั้นมันยังไกลกว่าหยุดนี่ไกลหยุดนี่ใกล้นิพพานนะ หยุดเท่านั้นเราไปเข้าต้นคำสอนของพระศาสดาแล้วมายักเยี้ยงแปรผัน เอาต้นคำสั่งสอนของพระศาสนาแล้ว ที่หยุดนั่นแหละตัวสำคัญ ตัวตรงดีแล้วก็ อันนี้ก็ตั้งใจแล้วนะ ให้กำหนดเครื่องหมายเข้า ฟังตามนะให้กำหนดเครื่องหมายเข้าใจมันจะหลับตาปปตุตาติติจะแยกแกงแยกแกงแยกกดนะ ปริมุขขังปริงอุปตเปตวาตั้งสติไว้ไม่เผลอให้พร้อมกัน สตินะหลับตานะ กำหนดเครื่องหมายเข้าใสมันจะเป็นลูกติดอะไรในแล้วไม่มีคนแมวโตตะกอตา ผู้หญิงกำหนดก็ปากช่องจมูกซ้ายผู้ชายกำหนดก็ปากช่องจมูกขวาอย่าให้ล้ำไม่เหลี่ยม กำหนดเครื่องหมายเข้าใสมันจะเป็นลูกติดอะไรในแล้วมีคนแมวโตตะแก้วตา ผู้หญิงกำหนดก็ปากช่องจมูกซ้ายผู้ชายกำหนดปากช่องจมูกขวาอย่าให้ล้ำไม่เหลี่ยมนี่แบบบอกตามของเก่านั่นแหละ ถ้าถูกส่วนดีแล้วก็ ให้บริกรรม ประคองใจกับเครื่องหมายที่ใส่นั่นว่า ปากช่องจมูกหญิงซ้ายใจขวาว่าสัมมาอะระหังสัมมาอะระหังสัมมาอะระหังสามครั้ง เลื่อนเครื่องหมายขึ้นไปแค่ตาตาหญิงสิ่งซ้ายชายสิ่งขวาตรงหัวตาจมูกตาออกตามช่อง ตามช่องแล้วไม่ใจออกข้างใน ให้บริกรรมประคองเครื่องหมาย จำเก่าว่าสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหังสามครั้ง แล้วก็เลื่อนเครื่องหมายตรงลำดับชาวตาเข้าไปฐานที่สามตรงกลางไม่ก่อนใจขวาหน้าหลังแล้วหมุนกลางก้าวพอดี บริกรรมประคองเครื่องหมายที่กลางก้าวศีรษะข้างในว่าสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหังสามครั้ง แล้วก็เลื่อน เครื่องหมายนั้น ตรงนี้ มีกลเม็ดอยู่ เพราะ ต้องมีวิธี เมื่อ ถึงฐานที่สามแล้ว ต้องเลือกตาไปทางหลัง เลือกตาไปทางหลังให้ตาค้างเหมือนคนชักจะตาย ค้างกันไปค้างกันไปจนกระทั่งใจหยุด ความเห็นกลับเข้าข้างใน ความเห็นกลับเข้าข้างในก็เลื่อนเครื่องหมายฐานที่สามไปที่สี่ไปต้องไปฐานที่รับประทานอาหารสำลักไว้เหลือไม่ล้ำพอดี บริกรรมประคองเครื่องหมายฐานที่สี่นี่มาสัมมาระหังสัมมาระหังสัมมาระหังสามครั้งและเลื่อนไปฐานที่ห้าปากช่องเพดานที่รับประทาน ปากช่องคอ เหนือเลือกกระเดือกเมืองกลางก้าวปากช่องเพแก้ว และบริกรรมประคองเครื่องหมายที่ปากช่องคอมาสัมมาระหังสัมมาระหังสัมมาระหังสามครั้งและเลื่อนไปกลางตัวสุดลมหายใจเข้าออก ในก่อนใจขวาหน้าหลังและหมุนกลางก้าวพอดี บริกรรมประคองเครื่องหมายที่กลางตัวสัมมาระหังสัมมาระหังสัมมาระหังสามครั้ง เลื่อนเครื่องหมายถอยหลังขึ้นมาเหนือกลางตัว2 นิ้วศูนย์ตรงนั้นเรียกว่าศูนย์ตรงนั้นมี0 5 0ศูนย์กลางหน้าขวาหลังซ้ายศูนย์กลางอากาศธาตุหน้าตำหน้าขวาตะดินหลังตะไคร้ใต้ตะลมเครื่องหมายใสสะอาดลอยช่องอากาศกลาง และบริกรรมประคองเครื่องหมายที่ช่องอากาศกลางสัมมาระหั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 ง เครื่อง กลางนั้นเป็นอากาศว่างกลางแล้วก็เป็นดวงใสเท่าดวงเท่าแก้วตาอยู่กลางนั่นใจก็อยู่กลางดวงนั่น กลางนั่นจนกระทั่งแก้ไขจนกระทั่งใจหยุด สัมมาระหัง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 ที่บริกรรมว่าสัมมาระหังเพื่อจะประคองใจให้หยุด สัมมาระหัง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 พอถูกส่วนก็ใจหยุดปุ๊บอยู่กลางดวงนั้น มืดก็อยู่ตรงนั้นสว่างก็อยู่ตรงนั้นไม่ต้องถอยไปถอยมา นิ่งอยู่ตรงนั้นแหละ พอนิ่งถูกส่วนเข้าก็ มืดกันแล้วเข้าก็เห็นดวงใสสว่างก็เห็นดวงใสใจก็อยู่กลางดวงใสนั่น แต่ว่ามันไม่นิ่งมันไม่หยุดมันสับสายไปบริกรรมซ้อมไว้สัมมาระหัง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 สัมมาพอถูกตัวก็มันหยุด หยุดแล้วไม่ต้องบริกรรมเพ่งเฉย หยุดแล้วไม่ต้องบริกรรมเพ่งเฉย เลยนิ่ง แล้วก็เยื่อนนึกจะไปเสื่อมนึกขยับไปซะบริกรรมซ้อมไว้ สัมมาระหัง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 ไว้ แล้วต้องหยุดนิ่งพอหยุดนิ่งแล้วไม่ต้องบริกรรมเพ่งเฉย วางอารมณ์ใจหยุดอยู่เท่านั้นแหละหยุดเท่านั้นแหละจะเป็นเรื่องมืดสว่างนะ หยุดอยู่เท่านั้นแหละ หยุดนิ่งอยู่เท่านั้นแหละ หยุดนั่นแหละเป็นตัวสำเร็จ